ในช่วงถัดไปครับจะเป็นใน session ที่2นะครับก็คืออัตราค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับซึ่งจาก การตรวจสอบหรือการทวนสอบของผู้ทดสอบแล้วในเรื่องของคุณสมบัตินะครับก่อนที่จะดำเนินการเข้ารับการทดสอบนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นเลยก็คือผู้ประสงค์เข้ารับการทดสอบเนี่ยหรือผู้สมัครเนี่ยจะต้องจ่ายค่าทดสอบ นะครับผมย้ำนะค่าทดสอบนะครับไม่ใช่ค่าธรรมเนียมนะค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจริงๆใช้คำว่าค่าทดสอบนะครับเป็นเงินของกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานที่ชำระเท่าไหร่ก็จะจำเป็นจะต้องส่งเงินเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานเท่านั้นเมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนถัดไปก็จำเป็นจะต้องมีการชำระค่าทดสอบนะครับซึ่ง แบ่งตามหน่วยงาน ที่ดำเนินการทดสอบเนี่ย การชำระค่าทดสอบจะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆครับก็คือประเภทที่1ที่ทดสอบ โดยหน่วยงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหรือแม้กระทั่งหน่วยที่เป็น Excellence Center นะครับจะมีอัตราค่าทดสอบอยู่ทั้งหมด6ระดับนะครับต้องเริ่มตั้งแต่ระดับที่1นะครับเก็บครั้งละ100บาทในระดับที่2นะครับจะเก็บครั้งละ150บาทระดับที่3ครั้งละ200บาทระดับที่4ครั้งละ250บาทระดับที่5ครั้งละ300บาทและระดับที่6ครั้งละ350บาทซึ่ง6ทั้ง6ระดับนี้เราจะเก็บในเรื่องของตั้งแต่100บาทจนถึง350บาทแต่ก็มีโปรโมชั่นนะครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่เรา ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกกลุ่มอาชีพเนี่ย สามารถเข้ารับการทดสอบได้นะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายพิเศษเช่นผู้ด้อยโอกาสนะครับพวกผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการหรือผู้ต้องขังเนี่ยรวมถึงผู้รับการฝึกหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือแม้กระทั่งผู้เข้ารับการทดสอบตามโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อรองรับการจ่ายค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ย นะครับสามารถเข้ารับการทดสอบในอัตราพิเศษ นะครับเพียง30บาท สำหรับระดับ1เท่านั้นนะครับต้องบอกว่าอัตราพิเศษเพียง30บาท หรือตามประกาศที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดเป็นระยะระยะไปจริงๆ30บาทตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตลอดกาลนะครับแต่ระดับตั้งแต่100บาทจนถึง350บาทเนี่ยเป็นอัตราที่กรมประกาศชัดเจนมานะครับ30บาทนี่เป็น special เฉพาะบางกลุ่มเป้าหมายเท่านั้น นะครับฉะนั้นนี้ผู้ทดสอบจำเป็นต้องรู้ด้วยเพราะนะครับท่านจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้สมัครได้เก็บ200 บาทได้ไหมระดับหนึ่งตอบได้เลยนะครับว่าไม่ได้นะครับเนื่องจากท่านจะมีปัญหาชำระเงินแล้วส่งคืนเนี่ยนะครับผู้ทดสอบหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะถือว่ามีความผิดด้วยตัวอย่างของผู้สมัครเข้ารับการทดสอบนะครับหลังจากที่ผ่านการตรวจคุณสมบัติแล้วเนี่ย นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าจะสอบช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งเนี่ยนะครับผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วมีวุฒิปวชมีต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับเมื่อผ่านเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการชำระค่าทดสอบท่านรู้ไหมครับว่าชำระค่าทดสอบเท่าไหร่ครับถ้าผ่านในระดับหนึ่งคำตอบก็คือ100 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งออกใบเสร็จนะครับในชื่อของผู้สมัครเข้ารับการทดสอบเลยหรือถ้ามาในรูปขององค์กรในรูปแบบขององค์กร ในรูปแบบของบริษัทเนี่ยสามารถออกในนามบริษัท นะครับแล้วก็มีรายชื่อของ ผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ยแนบอยู่ได้อีกตัวอย่างหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำถ้าสมมุติว่า มีผู้สมัครเข้ารับการทดสอบนะครับต้องการทดสอบสาขากลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับสาขานักปฏิบัติการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยไซเบอร์ระดับ2นะครับจะต้องชำระค่าทดสอบเท่าไหร่ อันนี้ถ้าลองหาข้อมูลดูนะครับถ้ามีโอกาสระดับ2ที่ผมบอกไปแล้วนะครับคำตอบก็คือนะครับเราจะเสียเพียง150 บาทเท่านั้นครับ นะครับ ผู้สมัครที่ผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจะเสีย ชำระค่าทดสอบเนี่ยแค่150 บาทนะครับซึ่งเป็นเงินที่เราใช้ในการบริหารจัดการกระบวนการทดสอบให้กับท่านนะครับเพื่อวัดระดับฝีมือให้กับท่านนะครับ100 บาท150 บาทจนถึง350 บาทเนี่ยจริงๆในรัฐบาลอาจจะไม่คุ้ม แต่รัฐนะครับส่งเสริมโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากนะครับรัฐบาล ให้มาช่วยส่งเสริมในการผลักดันแรงงานไทยเข้าสู่มาตรฐานฝีมือแรงงานฉะนั้นตัวนี้คำว่า150 บาทรัฐได้กำไรไหมไม่ได้กำไรนะครับแต่ช่วยให้แรงงานในประเทศมีทักษะฝีมือได้มาตรฐานตามที่กำหนดนะครับอันนั้นฉะนั้นตัวนี้ท่านก็ไม่ต้องห่วงเก็บตังค์เรียบร้อยแล้วเข้าทดสอบเรียบร้อยแล้วไม่ผ่าน สมัครสอบใหม่ทำยังไงดีครับสมัครสอบใหม่ก็เสียค่าทดสอบใหม่ ในระดับที่ท่าน สมัครทดสอบเหมือนเดิมครับนะครับสอบระดับหนึ่ง100 บาท มาสอบแล้วไม่ผ่านการทดสอบ นะครับก็เข้าสู่กระบวนการทดสอบใหม่ เหมือนกับครั้งแรกเลยตรวจสอบคุณสมบัติใหม่แล้วก็กลับมาชำระค่าธรรมเนียมใหม่หรือที่เรียกว่าอัตราค่าทดสอบใหม่ มีทิปอยู่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้ในหัวข้อต่อไป ถ้าเป็นสถานประกอบกิจการครับที่ ชำระค่าทดสอบให้กับแรงงานให้กับพนักงานของตนเองสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับท่านไปดูใน ตัว นะครับสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับของเรานะครับตัวนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานพยายามผลักดันในทุกภาคส่วนทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นประเภทที่1ที่เก็บโดยหน่วยงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มาดูประเภทที่2ครับประเภทที่2ถ้าท่าน เจอหรือประสบปัญหาว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมีคิวนานมากเลยที่จะ เข้ารับการทดสอบได้นะครับไม่ทันการท่านสามารถทดสอบโดยศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาตจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาลัยเทคนิคนะครับบริษัทเอกชนหรือศูนย์ทดสอบอื่นๆในส่วนของบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องได้รับอนุญาตจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับชื่อเป็นทางการของมันคือผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับแต่ที่เราเรียกกันก็คือศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานซึ่งเดี๋ยวก็ท่านได้รับเรียนรู้ในหัวข้อถัดไปเหมือนกัน นะครับศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยจะเก็บ ค่าทดสอบได้มากกว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเพราะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมองว่า ศูนย์เหล่านี้เป็นทั้งหน่วยงานภายนอกซึ่งในการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ เครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ นะครับรวมถึง ค่าจ้างบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบเนี่ยนะครับแต่มากกว่านี้ในการกำหนดมาตรฐานนะครับจากที่ท่านผอ.จิติได้นำเสนอมาแล้วเนี่ย เรา มีการคำนวณต้นทุนราคาวัสดุต้นทุน ค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุคคลการจ้างบุคคล รวมถึงค่าสาธารณูปโภคนะครับวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆเนี่ย นะครับและบวกกำไรให้กับท่านแล้วฉะนั้นการเก็บสูงสุดเนี่ย จะเก็บได้ตั้งแต่ต่ำสุดเท่าที่ผมจำได้คือ500 บาทไปต้นไปนะครับบางสาขาจะถึง 3,000 4,000 บาทแล้วแต่สาขาฉะนั้นผู้ทดสอบหรือว่าที่ผู้ทดสอบที่ท่านกำลังจะไปดำเนินการต่อเนี่ยอันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ท่านต้องศึกษาข้อมูลตามประกาศคณะกรรมการส่งเสริมในเรื่องของการกำหนดอัตราค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจากหลายๆฉบับนะครับผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของ ถ้าผู้สมัครต้องการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในศูนย์ทดสอบนะครับขออนุญาตใช้ช่างไฟฟ้าภายในอาคารเป็นช่างตัวอย่างอีกหนึ่งนะครับในช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่งเนี่ยผู้สมัครที่ผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยจะต้องชำระค่าทดสอบสูงสุดไม่เกินครั้งละ 1,000 บาทเห็นความแตกต่างนะครับ สอบโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะเก็บครั้งละ100 บาทแต่ถ้าสอบโดยศูนย์ทดสอบไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนมหาวิทยาลัยวิทยเทคนิคนะครับเทคนิคต่างๆศูนย์ทดสอบเหล่านั้นเก็บได้ครั้งละ นะครับไม่เกิน 1,000 บาทฉะนั้นท่านก็เลือกสอบเอาเพราะเขามีต้นทุนในการดำเนินการนะครับฉะนั้นตัวนี้แล้วไม่มีเงินสนับสนุนจากภาครัฐด้วยจากงบประมาณปกติด้วยเขาจึงจำเป็นต้องเก็บสูงสุดนะสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทแต่ถ้ามีการเก็บเกินเนี่ยท่านสามารถร้องเรียนกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานตามช่องทางของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้นะครับเพราะถ้ามีการร้องเรียนนะครับมีการเก็บเกินเนี่ย ศูนย์ทดสอบเนี่ยอาจจะโดน พักใช้ใบอนุญาตนะครับอาจจะโดนว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับก็ร่วมกันนะครับเราไม่อยากให้ท่านต้องออกค่าใช้จ่ายสูงสุดหรือค่าใช้จ่ายแพง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวที่ผู้ทดสอบควรจะต้องศึกษาผมอีกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับจากตัวประกาศที่อาจจะท่านเห็นในสไลด์ต่างๆนะครับสาขาผู้บังคับรถปั้นจั่นตีนตะขาบระดับหนึ่งครับ ถ้าผมต้องการทดสอบกับศูนย์ทดสอบเอกชนแห่งหนึ่ง นะครับจะต้องชำระค่าทดสอบไม่เกินครั้งละ 3,900 บาทอันนี้สังเกตดูนะครับในตามประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน เรื่องการกำหนดอัตราค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติฉบับที่8นะครับระบุสาขานี้เลยว่าครับว่า ผู้บังคับรถปั้นจั่นตีนตะขาบระดับหนึ่งนะครับสามารถเรียกเก็บค่าทดสอบไม่เกินครั้งละ 3,900 ฉะนั้นศูนย์ทดสอบแห่งนี้ถ้าออกใบเสร็จค่าทดสอบมาเนี่ย จะต้องไม่เกิน 3,900 บาทเก็บ100 บาทเท่ากับระดับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ไหมได้นะครับไม่ผิดนะเพราะศูนย์ทดสอบเนี่ยเก็บได้ครั้งละไม่เกินครั้ง100 บาทก็ได้แต่คำถามอยู่ว่าท่านจะคุ้มทุนหรือเปล่าในการดำเนินการทดสอบ1ครั้งรถปั้นจั่นขยับเคลื่อนที่ทีหนึ่งนะครับมีค่าน้ำมันเชื้อเพลิงมีค่าสิ้นเปลืองค่าอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนนี้ก็จะทำให้ต้นทุนในการทดสอบของท่านเนี่ยรวมถึงค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับแต่ถ้าบริษัทท่านสนับสนุนไม่ผิดนะครับสามารถเก็บไม่เกินครั้งละได้เก็บน้อยกว่าได้ครับแต่ไม่เก็บไม่ได้นะครับจำเป็นต้องเก็บสำหรับอีกคำถามหนึ่งครับเผื่อท่านลองไปหาถ้าท่านเป็นผู้ทดสอบสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับ2ครับแล้วเผอิญมีผู้เข้ารับการทดสอบหรือผู้สมัครเนี่ยถามท่านครับถ้าผมไม่สอบที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ไหมเพราะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยไม่ได้เปิดทดสอบบ่อยๆแต่ไปสอบกับศูนย์ทดสอบที่เป็นเอกชนเขาจะเก็บอยู่เท่าไหร่ครับอาจารย์เก็บอยู่เท่าไหร่ครับผู้ทดสอบนะครับและอยู่ในประกาศที่เท่าไหร่ผมจะได้เป็นข้อมูลอ้างอิงเผื่อเขาเก็บเกิน ระดับหนึ่งเนี่ยของสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กเนี่ยจะเก็บอยู่ได้ไม่เกิน750แต่ระดับ2เนี่ยครับท่านลองค้นดูนะแต่วันนี้ผมค้นมาให้ท่านแล้วครับมันจะอยู่ในประกาศฉบับที่8ครับและเก็บสูงสุดได้ไม่เกินครั้งละ 3,000 บาทถ้าเมื่อใดที่เก็บเกินเนี่ยมีปัญหาทันทีแจ้งมาที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้แต่ถ้าเก็บไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับถือว่าบริษัทหรือศูนย์ทดสอบเนี่ย มีโปรโมชั่นให้ท่านก็แล้วกันทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับผู้กำกับดูแลเรื่องศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยดูแลตามกฎหมายเนี่ยนะครับเราจะดูจากใบเสร็จที่ออกให้ กับผู้สมัครเข้ารับการทดสอบนะครับใบเสร็จจะต้องระบุว่าเป็นค่าทดสอบจำนวนเงินระบุมาเลยถ้าไม่เกินไม่ผิดแต่ถ้าเกินอันนี้ครับท่านสามารถร้องเรียนกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จริงๆหลังจากการเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับณปัจจุบันศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานต้องดำเนินการส่งเงินค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ด้วยนะครับ สอบ10คนเก็บ 3,000 ก็เป็น 30,000 ก็ 30,000 เนี่ยก็ต้องส่งเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ของผู้ทดสอบแต่เก็บแล้วทำยังไงได้เก็บแล้วสามารถขอคืนจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานได้ในส่วนร้อยละร้อยเลยนะครับก็คือส่งไปเท่าไหร่คืนเท่านั้นเลย นะครับแต่ในระหว่างที่เราส่งไปแล้วแล้วขอคืนเนี่ยเรานับหัวให้กับศูนย์ทดสอบด้วยอันนี้เดี๋ยวจะไปดูในหัวข้อนะครับที่ผอ.ณโตจะพูดถึงในเรื่องของ สิทธิประโยชน์ของ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับสำหรับข้อแนะนำครับในหัวข้อนี้กับผู้ทดสอบหรือว่าที่ผู้ทดสอบอยากให้ท่านศึกษาประกาศคณะกรรมการส่งเสริมอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็ดูให้ตรงสาขาดูให้ตรงระดับนะครับ เพราะบางประกาศอาจจะมีการยกเลิกฉบับเดิม และ ประกาศฉบับใหม่ขึ้นมา บางครั้งเราดู แล้วเราไม่ได้ดูประกาศฉบับล่าสุดอันนี้แนะนำเลยนะครับสิ่งที่ท่านควรจะต้องมีควรจะต้องเติมควรจะต้องเพิ่มรายละเอียดคือต้องติดตามข่าวสารจากกองพัฒนามาตรฐานเรื่อยๆนะครับจากกระบวนการทดสอบเรื่อยๆเพราะประกาศมาเนี่ยบางทีเวียนเข้าไปแล้วไม่ถึงค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานหรือค่าทดสอบนะครับในประกาศเราเรียกค่าทดสอบไม่เก็บไม่ได้แต่ถ้าเก็บจะต้องไม่เกินคณะกรรมการกำหนดครับอันนี้ฝากท่านไว้นะครับในหัวข้อของอัตราค่าทดสอบท่านมีคำถามอะไรท่านสามารถเข้าไปค้นดูในราชกิจจานุเบกษาได้เลยสำหรับในหัวข้อถัดไปเมื่อชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อย นะครับตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่ดำเนินการทดสอบแล้วทางศูนย์ทดสอบหรือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับหรือผู้ดำเนินการทดสอบเนี่ยก็จะนัดวันเข้าดำเนินการทดสอบให้กับท่านต่อไปนะครับในหัวข้อถัดไปก็จะเป็นการดำเนินการทดสอบครับผม